เฮ้ยโอ้โหขึ้น20 30กว่าเองเหรอ
ขึ้นน้อยครับพี่ขึ้นน้อย
โอ้ยมัน เฮ้ยใช้ได้เลยนี่ทั้งล้อทั้งยางปกติแล้วยางแบบเนี้ย ล้อใส่ล้อไปแล้วส่วนใหญ่จะขึ้นใช้ก็เป็นร้อยนะครับ ล้อเวกนะครับคู่กับยาง Nitto นะครับดอกที่เป็น Extreme MT ตัวเนี้ย ขึ้นตัวนี้อ่ะ ทวงเลยทวงเลย
Yeah. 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 Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did. I'm a trouble kid. You can't break.
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งผมเก่งจิงเซ้งนะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียใจผมเคยดูคลิปครั้งที่แล้วนะครับที่เป็นล้อ custom คลิปเพิ่ง on วันแรกเลยครับลูกค้ามาที่ร้านอยากได้ล้อเหมือนกันผมก็สั่งได้นะครับไม่เป็นไรสิ่งสำคัญครับไม่รอครับอยากได้เลยอ่ะอยากได้เลยผมก็บริการลูกค้าครับอ่ะไม่เป็นไรเฮียก็เอาชุดของผมไปแล้วกันลูกค้าอยากได้ชุดของผมเลยไม่ต้องรอยุ่งแล้วครับกลับมาใส่ล้อเดิมจริงๆล้อเดิมก็สวยเนาะแต่ว่าคนเคยใส่ล้อใหญ่ไปแล้วครับแล้วรถเราก็มียกด้วยเนาะพอใส่ล้อที่เป็น size oversize แค่ step เดียวเนี่ยมันเลยดูเล็กๆหน่อยเรื่องซ่าเศร้าจริงๆนะผมก็ทำไงดีวะผมนี่เครียดหลายวันเลยนะไม่มีล้อใส่และแล้วมียางรุ่นใหม่ของ Nitto ออกมาพอดีเป็นดอกมัดคือเวลาใส่ดอกมัดแล้วนะครับพอใส่ดอกธรรมดามันจะดูติ๋มๆซึ่งใช้งานจริงดอกธรรมดาขับดีกว่าแต่ถ้าต้องการโหดก็ต้องมัดดอกมัดรุ่นใหม่ที่ผมบอกครับ Nitto Made in Japan เป็นดอกมัดรุ่นใหม่ล่าสุด35โตเท่าเดิมอ่ะพี่การครับขอดูยางหน่อย
Shit I did. I'm a trouble kid. You can't break my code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 , yeah. You can't break my code.
คงจำได้นะครับลองกลับไปดูคลิปเก่าก็จะสูงประมาณนี้แหละเพราะว่ายาง35เท่ากัน35ที่นี่หมายถึงความสูงนะครับ35นิ้วซึ่งก็เท่ากันกับขอบ17เลยแต่อันนี้เห็นไหมครับตรงนี้ใหญ่ สำหรับขอบ20ครับดอกมัดไซส์35ขอบ20ดอกสวยดีเนาะขี่เป็นไงไม่รู้สิเดี๋ยวต้องลองนะครับพอไป120เนี่ยยุ่งแล้วจะใส่ล้ออะไร เราเป็นตัวแทนเวคครับที่โคราชสมัยนี้ยุคนี้ก็ต้องเวคครับล้อ Flow Forming น้ำหนักเบาครับเลือกเป็น VF 032นะครับดำเงาเนี่ยสีกำลังฮิตเลยเดี๋ยวไปดูหน่อย
You can't break my code, yeah. You can't break my code.
จริงๆก็ ขาดตลาดไปนาน นะครับสำหรับสีดำเงานะครับของเวกเนี่ยเป็นสีที่ ผมบอกว่าสมัยก่อนผมเห็นล้อสีดำด้านสวยเนาะซึ่งมันก็ยังสวยอยู่นะครับแต่ว่าพอเวกเนี่ยที่เป็นล้อสีดำเงาออกอ่ะเป็นสีดำเงาที่แบบเงาจริงๆแล้วก็ใส่แล้วสวยจริงๆนะครับขาดตลาดไปนานแม่มาเจอล้อคู่กันมันเป็นเนื้อคู่ครับใส่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูจะเป็นยังไงใส่แล้วจะจบไหมผมจะบานปลายไปอย่างอื่นอีกไหมอันนี้แหละสิ่งที่ผมกุ้มใจ หรือเมียผมกลุ้มใจใครกลุ้มใจกว่ากันเดี๋ยวใส่ล้อก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนใส่แล้วทรงเป็นยังไงแล้ววิ่งขับขี่เป็นแบบไหนสำหรับยางดอกมัดนิโตะตัวนี้โหดมากนะ คือยางนี่ค่อนข้างแข็งแรงผมน้ำหนักตัวไม่ใช่น้อยนะครับนั่งไปเหมือนยางไม่ยุบเลย <laughs> แข็งแรงมากนะครับมันเป็นดอกมัดอย่างเงี้ยเป็นดอกมัดมันก็เอาไว้ลุยแหละก็ต้องแข็งแรงนะครับก็ยังไงเดี๋ยวลองดูเนาะมาลุ้นกันดีกว่าใส่แล้วเป็นยังไงวุ่นวายจังเลยนะผมเนี่ยทำไงได้ครับลูกค้าขอเราก็ต้องบริการนะครับไม่อยากรอเราก็จัดให้ไม่มีปัญหาครับมาบอกผมผมจัดให้ครับอันไหนผมจัดให้ได้ผมจัดให้
Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did.
เห็นไหมครับว่าล้อไม่หนักเลย ล้อไม่หนักยกคนเดียวไหว ไหวไหมครับพี่เอ็มโอเค เริ่มไม่ไหวแล้ว
Code, yeah. You can't break my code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 , yeah.
โอเคหลังจากใส่เสร็จแล้วก็ออกมาลองนะผมใช้โหมดโช้คเป็นสปอร์ตผมว่าขับดีกว่า matching เลยกับสปริง YSS หน้าหลังนะครับแล้วก็ใส่ยาง35ดอกมัด Nitto ตัวใหม่นะครับที่เป็นดอก Extreme นะครับการขับขี่ดอกแบบนี้นะครับสู้ดอก AT เดิมได้ไหมสู้ไม่ได้นะครับในเรื่องของการเกาะถนนเรื่องเสียงเรื่องระยะเบรก นะครับการเปลี่ยนดอกแบบนี้ครับก็ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นนิดนึงนะครับแต่ไม่เลวร้ายไม่ได้แบบโอ้โหดอกแบบใหญ่ขนาดนี้เบรกลื่นซ้ายลื่นขวาไม่เป็นฮะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแต่เทียบกับดอกเดิมเทียบกับดอกเดิมเนี่ยก็สู้แบบเดิมไม่ได้แบบเดิมขับดีกว่าเกาะถนนกว่าแต่ความเท่ครับความเท่เวลาจอดดูดุดูสวยนะแบบนี้กินขาดครับ ก็ถ้าใครไม่อยากยกนะตัว Nitto ดอกมัดอันนี้มี33มีอันนึงนะครับขอบ20เหมือนกัน ก็ใส่ได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรจบเลยง่ายไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรไม่อยากยุ่งกับช่วงล่างก็ใส่แบบนั้นได้แต่ใส่35ต้องยกนะครับไม่ยกไม่พ้นนะครับติดจริงๆคันนี้ก็ เดี๋ยวดูภายนอกเนาะเดี๋ยวผมมาให้ดูว่าผมมีแก้อะไรไปบ้างเผื่อใครอยากใส่นะครับนิดเดียวเองใส่ได้เลยไม่ติดปัญหาอะไรรถวิ่งตรงปกติปล่อยมือได้รถตรงปกติจบฮะไม่มีปัญหาอะไรตั้งศูนย์ใหม่เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยดีเดี๋ยวไปดูภายนอกกันนะว่า เป็นยังไงแล้วผมแก้ไขตรงไหนติดตรงไหนนะครับเดี๋ยวไปดู
It's that corpse creeping out the graveyard.
โอเคหลังจากที่ไปลองมาเรียบร้อยยางขนาดนี้ดอกแบบนี้ดูดอก ดอกแบบนี้ใหญ่มาก ให้คู่กับสปริงอย่างนี้นะใช้คำว่าคู่กับสปริง YSS เป็นสปริงยกข้างหน้าทั้งหลังนะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่วิ่งไปแบบแน่นๆ แต่ไม่แข็งนะใช้คำว่าแน่นขึ้นแต่ไม่แข็ง แล้วผมปรับโหมดสปอร์ตเข้าไปอีกผมว่า matching มากครับ วิ่งแล้วมันวิ่งใช้คำว่าเรียบแต่มีตึกๆบ้างเพราะดอกแบบนี้นะครับ มันมาจากยางเลยล่ะล้วนๆก็ดีนะครับ ผมถือว่าจบชุดจบนะครับสำหรับใครจะยกใน Raptor นะครับ ใส่ยางไซส์นี้ได้เลยอ่ะโอเค ใส่ยางไซส์นี้มีคำถามมาว่าล้อบวก 15 ใส่แล้วเป็นยังไง จริงๆก็มีติดนิดๆตรงบังโคลนผมแก้อย่างนี้ครับ ไม่ตัดไม่เจาะอะไรทั้งนั้นของผม ไม่ยุ่งอะไรกับตัวรถนะครับถอดออกแค่นั้นนะครับ ก็คือมันติดอยู่นิดนึงนะครับ ผมก็รำคาญเสียงก็ถอดออกเลยนะครับถอดออกปุ๊บก็ไม่ติดตอนนี้เลี้ยวอะไรก็ไม่ติดขึ้นเนินก็ไม่ติดนะครับ จริงๆก็ครั้งแรกที่ทำก็คือติดตอนที่เวลาเราเลี้ยว แล้วมันจะขึ้นเนินจะตึ๊ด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 รำคาญนะไม่อยากได้ยินเสียงถอดออกไปเลย ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าถอดออกบังโคลนไปมันจะกระเด็นไหมครับเพราะล้อยังไงมันล้นอยู่แล้วล้นออกมาแบบนี้กระเด็นอยู่แล้วครับ ก็ไม่เป็นไรเอาออกเลยจบนะครับ ก็เป็นการวิธีแก้ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะผมทำอะไรมันติดแบบไหนในรถผม หรือรถใครก็แล้วแต่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ผมยืนยันว่าใส่ได้ ไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้น แก้ไขเพียงแค่นี้แหละครับทำได้ อันนี้โปรเจกต์นี้ทำเสร็จแล้วน่าจะต้องหยุดสักพักหนึ่งนะครับ โดนด่าแน่ครับคนนี้สู้ต่อไปครับเพื่อเพื่อนๆทำให้ดีที่สุด เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมันๆเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ไว้เจอกัน บ๊ายบายครับ
Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did. I'm a trouble kid. You can't break my.